ส่วนคดีการยักยอกเงินวัดนะคะโดยลูกศิษย์คนสนิทของสมเด็จพระวรรณรัตน์ตอนนี้ว่าพบความเสียหายจากการยักยอกเงินจากวัดสามแห่งแล้วนะคะรวมๆสามร้อยล้านบาทค่ะขณะนี้ตำรวจก็อยู่ระหว่างการประสานกับปปง.ให้เข้าไปตรวจสอบเส้นทางทางการเงินค่ะ การขยายผลตรวจสอบนายอภิรัชยางกูลณอยุธยาศิษย์คนสนิทของสมเด็จพระวรรณรัตน์ที่มีพฤติกรรมยักยอกเงินวัดบวรนิเวศวิหารและวัดสาขาพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเปิดเผยว่าเบื้องต้นยังพบผู้กระทำผิดเพียงรายเดียวสำหรับความเสียหายขณะนี้นะคะพบมีวัดที่ถูกยักยอกเงินประมาณสามวัดก็อยู่ในภาคกลางและก็ภาคตะวันออกความเสียหายมูลค่าหลักร้อยล้านบาทส่วนใหญ่เป็นเงินของวัดค่ะที่จะนำไปใช้บูรณะซ่อมแซมหรือสร้างวัด มีรายงานว่าเงินที่ผู้ต้องหายักยอกไปเป็นเงินของวัดบวรราวๆหนึ่งร้อยสิบล้านบาทเงินของวัดวชิรธรรมารามจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอีกราวๆแปดสิบล้านบาทแล้วก็ยังพบวัดสาขาของวัดบวรนิเวศวิหารในจังหวัดตราดอีกสองแห่งก็คือวัดรัตนาวรารามที่ถูกยักยอกเงินงบประมาณจัดสร้างวัดแปดสิบกว่าล้านบาทและงบจัดสร้างโรงเรียนวัด คีรีวิหารอีกกว่าสิบล้านบาทซึ่งก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะคะรวมความเสียหายเกือบสามร้อยล้านบาทค่ะ และขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการประสานกับสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินให้เข้าไปตรวจสอบเส้นทางการเงินรวมทั้งตรวจสอบกรณีที่ทรัพย์สินบางส่วนของผู้ต้องหาที่มีการถือครองโดยบุคคลอื่นหรือบุคคลใกล้ชิดซึ่งผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางขอให้ผู้ที่ถือครองนำทรัพย์มาคืนเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจค่ะ
ขณะเดียวกันชาวบ้านที่เขาอยู่รอบๆโรงเรียนวัดคีรีวิหารที่ตำบลชำรากอำเภอเมืองตราดนะคะที่นี่ได้รับการสนับสนุนงบประมาณในการก่อสร้างจากอดีตเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหารค่ะก็ยืนยันบอกว่าคนสนิทที่ตกเป็นผู้ต้องหายักยอกทรัพย์เนี่ยเคยมีปัญหาในลักษณะเดียวกันนี้มาแล้วค่ะ ชาวผู้สื่อข่าวลงพื้นที่โรงเรียนวัดคีรีวิหารตำบลชำรากอำเภอเมืองตราดค่ะหลังถูกระบุบอกว่าเป็นหนึ่งในสถานที่ซึ่งลูกศิษย์คนสนิทของสมเด็จพระวรรณรัตน์อดีตเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหารมรณภาพยักยอกเงินการก่อสร้างโรงเรียนด้วยซึ่งขณะนี้เป็นช่วงปิดภาคเรียนนะคะกำลังมีการก่อสร้างอาคารหลังใหม่ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าไม่ทราบรายละเอียดมากนักแต่จากข่าวสมเด็จพระวรรณรัตน์รับบุคคลดังกล่าวมาเลี้ยงตั้งแต่เด็กรักเหมือนลูกหลานที่ผ่านมาเคยมีพฤติกรรมทำนองนี้หลายครั้งซึ่งทางสมเด็จพระวรรณรัตน์ก็ออกมายืนยันว่าบุคคลดังกล่าวไม่มีการฉ้อโกงค่ะ
ไม่รู้อ่ะก็แล้วก็หนานะไม่ไม่รู้นะเพราะว่าเขาเห็นเงินแล้วก็คงตาโตหรือเปล่าเนาะ เพราะแต่แต่มาก่อนอ่ะเหมือนเขาก็เคยมีข่าวทีนึงแล้วนะ แต่พระสมเด็จอ่ะเขาก็แก้ไขให้เขาก็เลยไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วแกแกจะเสร็จแล้วนะมาตอนหลังเนี่ยแกไม่ ไม่ค่อยดีมากจนแกเซ็นเซ็นแต่ว่าเซ็นมอบอำนาจให้หมดเลยไงคนที่แกไว้ใจนะคือ
ชาวบ้านคนเดิมบอกว่าหลังสมเด็จพระวรรณรัตน์อาพาธมีเลขาและคนที่เป็นข่าวคอยดูแลเรื่องการเงินมาตลอด มีการเซ็นชื่อมอบอำนาจให้คนที่สมเด็จพระวรรณรัตน์ไว้ใจดูแลทั้งหมด รวมถึงเรื่องการก่อสร้างโรงเรียนวัดคีรีวิหารแห่งนี้ด้วย โรงเรียนแห่งนี้เริ่มก่อตั้งมานานกว่า ห้าสิบ ปีค่ะ ต่อมาสมเด็จพระวรรณรัตน์ในฐานะศิษย์เก่า มีดำริจะจัดสร้างอาคารเรียนหลังใหม่ขึ้นทดแทนอาคารเรียนเดิมที่ทรุดโทรมดำเนินการก่อสร้างสองหลังเป็นอาคารเรียนหลังที่หนึ่งชื่อว่าอาคารสมเด็จพระวรรณรัตน์มี สามสิบ ห้องค่ะ หลังที่สองจะเป็นอาคารอเนกประสงค์ ขณะเดียวกันก็มีการปรับปรุงภูมิทัศน์ทั้งภายในและภายนอกรอบโรงเรียน เพื่อให้เกิดความสวยงามใช้เป็นแหล่งเรียนรู้ ใช้งบประมาณในการดำเนินการทั้งสิ้น สามสิบ ล้านบาทค่ะ